แล้วก็วันนี้เนี่ยนักการเมืองหลายพรรคเลย ให้สัมภาษณ์สื่อนี่ ไปทิศทางเดียวกัน แล้วก็มีนักการเมืองท่านหนึ่งอดีต อดีตรัฐมนตรีคมนาคม ปัจจุบันนี้เป็นรองนายก คุณโสพลซาลัม
ครับ
นะคุณโสพลก็บอกว่าเนี่ย แกก็โทษ คุณกระแสข่าว
ครับครับ
คุณกระแสข่าวเนี่ย คือตัวปล่อยข่าวเพราะฉะนั้นนักข่าวเนี่ยต้องระวังนะครับเวลาไปอ้างว่ามีกระแสข่าวเนี่ยโอ้โหคุณกระแสข่าวนี่มัน มันสุดๆเลยเพราะว่า คุณโสพลเนี่ย ถูกคาดเดาว่าจะเป็นประธานสภา
ครับ
นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศเอาไปฟังเสียงคุณโสพลซาลัมครับอดีตรัฐมนตรีคมนาคมจากบุรีรัมย์ครับ
กระแสข่าวท่านรองเป็นประธานสภานี่ท่านท่านรองได้รับการทาบทามแล้วก็มีความพร้อมหรือเปล่าครับ
กระแสข่าวก็คือกระแสข่าวยังไม่มีการทาบทาม นะครับอันนี้พูดเรื่องจริงยังไม่มีการ ทาบทามอะไร ก็ถ้าถ้าถ้าเราดูในในภาพของการ จัดตั้ง อะไรต่างๆนี่ ทุกพรรคก็บอกว่าให้รอ การรับรองใช่ไหม ทีนี้เราก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ามันมีปัญหาอะไรต่างๆที่ กกต.ยังไม่รับรอง ถ้า ทุกคนก็รอนะครับก็หวังเราก็หวังว่า จะเรียบร้อยในเร็วที่กระแสข่าวมันจะได้มาเร็วๆ <laughs> ผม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 พูดในครั้งหนึ่งแล้วนะว่า ผมเป็นคนทำอะไรเล่นไม่เป็น แล้วก็ อยู่ในตำแหน่งไหนก็ ทำมาแล้วนะครับ เหมือนกับการเป็นสสในสมัยที่แล้ว สองปี ผมไม่นึกว่าผมจะได้เป็นรองนายกนะ ผมก็ทำเรื่องยาเสพติด ฉะนั้นอยู่ตำแหน่งไหนผมก็ทำเต็มที่แค่นั้นแหละนะครับ
เป็นไงคุณบุญยอดคุณกระแสข่าวเนี่ยตัวแสบเลยนะ
<laughs> ครับแต่แต่ดูบุคลิกท่านโสพลนี่โอ้ถือว่าเป็นผู้ใหญ่นะฮะนิ่มนะฮะนะครับอธิบายชัดเจนนะเออนี่ก็ก็ดูทรงนะดูทรงนี่คุยกระแสข่าวอาจจะจับทางถูกก็ได้นะ
คือคุณโสพลมาเป็นรองนายกนะครับท่านผู้ชม
<laughs> อ่า
ต้องบอกว่าส้มหล่นนะ
ครับ
เพราะว่าในกรณีเนี่ยถ้าคุณสันติมาเองนะครับคุณโสพลไม่ได้มา
อ๋อครับ
แต่คุณสันติเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องจริยธรรม
ครับ
อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลยนะครับ
อืม
ที่ทำให้คุณสันติเนี่ย มารับตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้ก็โดนตั้งแต่ช่วงของ รัฐบาลอุ้งอิงตอนนั้นละคุณสันติไม่มาตอนนั้นผู้กองธรรมนัสก็จะมาแล้วไม่ได้มาเพราะว่าสทรเนี่ยคงจะขอไว้ เพราะว่าการแต่งตั้งนายกอิงขึ้นมาตอนนั้นหลังจากที่ท่านเศรษฐาเนี่ยนะครับ โดนปลดจากตำแหน่งเรื่องของละเมิดจริยธรรมร้ายแรง คุณสันติที่เคยมีประเด็นเรื่องของการสมัยเรียนนะครับแล้วก็ให้คนอื่นมาสอบแทนอะไรเนี่ยมันอยู่ใน
ครับ
digital footprint ไงข้อมูลมันอยู่ในนั้นเลยแล้วก็มองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องจริยธรรมนะครับแกก็เลยไม่รับตำแหน่งทางการเมือง ให้ลูกชายนะครับคุณพัฒนา พร้อมพัฒน์เนี่ยครับมาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข แล้วคุณพัฒนาเนี่ย อายุงานมันยังไม่เยอะคุณบุญยอด
ครับ
ไปเป็นรองนายกเนี่ยมันไม่ได้ไงเพราะว่าถือว่ายังอ่อนวัยยังอาวุโสไม่ถึงนะครับ
ไม่ได้นะอ่าครับ ใช่ครับใช่ครับ
เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขแทนพ่อเนี่ยเป็นได้นะครับแต่รองนายกนี่เป็นไม่ได้
เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขก็ใหญ่แล้วนะ <laughs> นะ
อ่า ก็เลยก็เลยไปตกที่คุณโสพลชาลัมไง
อืมครับก็เลยได้ไปเป็นไปเป็นรองอืม
คุณโสพลชาลัมนี่ก็หายไปนานนะครับ ก็อยู่ที่บุรีรัมย์ก็เป็นนักการเมืองที่
ฮะ
ได้รับความไว้วางใจนะครับจากบ้านใหญ่ที่นั่นเคยเป็นรัฐมนตรีคมนาคมก็นี่ก็โอ้โหสุขุมอะไรพูดจาอะไร
ครับ จริงครับอ่าครับ
ขึ้นเยอะนะครับ
ใช่
ก็วันนี้ก็มีอีกบรรยากาศหนึ่งครับคุณตรีนุชเทียนทอง
ครับ
ก็เป็นเรื่องคุณกระแสข่าวอีก
ยังไงครับ
คุณกระแสข่าวบอกว่าเนี่ยจะไปรับแรงงาน คุณตรีนุชนี่มีสสเขตนะครับสี่คน
อืม
บัญชีรายชื่อคนหนึ่งไอ้บัญชีรายชื่อนี่ยังลูกผีลูกคนนะครับ
ครับอ่าครับ
ตอนนี้เขาจัดให้แล้ว แต่ว่าจะได้หรือไม่ที่สุดนะครับ ยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวจะมีประเด็นนี้นะครับแต่ว่าคุณตรีนุชเนี่ยวันนี้ก็ยืนยันว่ายังไม่มีการคุยกันเรื่องโควต้าอะไรทั้งสิ้น
อืมอ่าครับ อืม
คือคุณกระแสข่าวนี่ก็บอกแล้วว่าเนี่ยจอง กระทรวงแรงงาน
ครับ
ที่แกรับผิดชอบอยู่ตอนนี้นะครับ ฟังคุณตรีนุชเทียนทองครับสส จังหวัดสระแก้วครับ
พลังประชารัฐว่ายังไงครับเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้พลังประชารัฐมีความคืบหน้าไหมครับ
ค่ะ
ครับผม อันนี้ตัดอันนี้จะคือตัดสินใจร่วมรัฐบาลเนี่ยครับพลังประชารัฐ
ค่ะค่ะเราก็อย่างที่บอกนะคะที่ผ่านมา
ก็คือสนับสนุนคุณอนุทินใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะเราก็สนับสนุนท่าน
ครับผม
เรื่องตำแหน่งอะไรที่เห็นบอกว่าอยากได้กระทรวงแรงงานเหมือนเดิม
อนุทินเป็นนายกค่ะ ยังยัง ยังยังไม่ยังไม่ได้มีการพูดคุยค่ะ
ครับผม แล้วแล้วแล้ว
แต่ยืนยันว่าสนับสนุนขอนิดนึงนะคุณติน
คุยเรื่องตำแหน่ง ค่ะเราก็ยืนยันในการที่สนับสนุนท่านอยู่แล้ว
นิดนึงนะครับ
เราได้คุยเรื่องเก้าอี้ยังครับ
เพราะว่า ยังไม่ได้คุยค่ะเราก็ในหลักการก็อย่างที่เคยได้กล่าวมาว่าพรรคพลังประชารัฐเองก็ยืนยันในเรื่องของพรรคใดที่ได้ได้รับฉันทามติจากพี่น้องประชาชนมากที่สุดเป็นพรรคหลักนะคะเราก็ยินดีอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าน
ครับผม ครับผม
อนุทินนะคะซึ่งพวกเราเองก็ทำงานร่วมกันมาด้วยดีมาโดยตลอดนะคะก็
ถ้าถ้าไม่
ก็ยืนยันอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องตำแหน่งใดๆนะคะ
แต่ถ้าไม่ได้กระทรวงเดิมจะได้ไหมครับ
ค่ะยังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้ค่ะ
แต่ว่ายืนยันว่าสนับสนุน
ค่ะ
สนับสนุนแน่นอน
ยืนยันว่าสนับสนุน
ค่ะ
ร่วมรัฐบาลแน่นอน
เราก็ยืนยันที่จะสนับสนุนนะในส่วนในเรื่องของโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคโดยเฉพาะท่านทางภูมิใจไทยที่ทำงานได้รับเสียงประชามตินะคะของท่านอนุทินในการที่ดูแลเรื่องนโยบายเรื่องปากท้องพี่น้องประชาชนค่ะ
ขอบคุณครับคุณตินครับ
ยืนยันว่าสนับสนุน
แต่คุณตรีนุชนี่เล่นการเมืองนี่เป็น รัฐมนตรีตลอดนะ
อ่าครับ
ตอนอยู่พรรคพลังประชารัฐนี่ก็ถือว่าเพราะว่าคุณแม่คุณตรีนุชเนี่ย ต้องถือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานการเมืองที่ใกล้ชิดกับลุงลุงป้อม ตั้งแต่ลุงป้อมเป็นผบ.พลสองนะครับก็ผูกพันกันมาแล้วก็อยู่กันมา จนนี่แหละครับแล้วก็เป็นรัฐมนตรีต่อเนื่องตลอดนะครับเที่ยวนี้ก็คงเป็นคุณตรีนุชแต่ว่าก็เป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์นะครับ ทีแรกก็มองว่าน่าจะได้แค่สองคนแต่ว่าไปได้ที่หนองคายอีกสองนะครับบัญชีรายชื่อนี่ต้องลุ้นนะครับว่าจะได้หรือไม่ ขณะนี้เนี่ย น่าจะได้ที่หนึ่งแต่ว่าการนับ บัตรเลือกตั้งเนี่ยครับ มันยังเหลืออีกประมาณสามล้านใบนะครับที่ยังไม่ได้นับตรงนี้ครับอาจจะเป็นตัวแปรเปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยวไปดูอีกอีกท่านหนึ่งนะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ร้อยเอกธรรมนัสนี่ก็ยืนยันเหมือนหลายๆคนนะครับที่บอกว่า ตราบที่กกตยังไม่เคาะนะครับในเรื่องของ คะแนนทั้งหมด มันก็ยังคุยอะไรไม่ได้มากแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่พรรคการเมืองก็พร้อมที่จะสนับสนุนส่วนที่บอกกันว่ามีการต่อรองอะไรเงี้ยครับก็คุณธรรมนัสก็บอกว่ายังไม่ได้มีการคุยอะไรกันเลยเดี๋ยวฟังเสียงผู้กองธรรมนัสนะครับ
ครับ
รองนายกแล้วก็
คือยังยืนยันเหมือนเดิมแต่ว่ามันยังไวเกินไปนะเพราะว่า ตอนนี้ก็วุ่นวายไปหมดในเรื่องบัตรเลือกตั้ง ทั้งบาร์โค้ดทั้งเขย่งทั้งอะไรไปหมดก็ ก็ยังพูดเหมือนท่านนายกพูดก็คือรอความชัดเจน นะครับเพราะว่า ปัญหาที่มันยังต้องแก้กันยังมีอีกเยอะ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ก็มีคณะอาจารย์นักศึกษาออกมาเคลื่อนไหวกันก็ต้องเราก็ควรจะรัฐบาลควรนิ่งแล้วก็ทำงานต่อช่วงนี้นะครับ
แสดงว่าวันนี้ได้มีการพูดคุยกันแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้คุยครับ
แต่ทางนายกบอกว่าคุยแล้ว
ไม่ได้คุย ผมก็ยืนยันว่า ตัวของเอ่อผมเองนะครับได้มอบหมายให้อาจารย์แหม่มซึ่งเดี๋ยวช่วงบ่ายอาจารย์แหม่มก็เจอนายกที่สงขลา นะครับ กับท่านเลขาพรรคท่านไผ่ลิกนะฮะ จะยืนยันเหมือนเดิมส่วน ที่เหลือให้อยู่ที่ตั้ง พูดกันคนละทีเดี๋ยวก็จะ ข้อมูลสับสนนะครับก็ควรต้องระวังเรื่องพวกนี้ไม่อยากให้สังคมมอง พี่น้องประชาชนเกิดความไม่มั่นใจนะครับในเสถียรภาพของรัฐบาล ครับก็ต้องให้รัฐบาลชุดนี้ทำงานจนครบวาระก่อน นะครับแล้วก็ตามที่พระท่านนายกได้พูดแล้วว่ามันไวเกินไป ส่วนที่ท่าทีของแต่ละพรรคก็ ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าก็แต่ละพรรคก็ไม่สนับสนุนนายกก็เป็นเรื่องปกติของการเมืองนะครับ
ผู้กองธรรมนัสก็พูดถึงอาจารย์แหม่มนะครับคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์
ครับ
ก็ต้องบอกว่าคุณยอดเป็นนักการเมืองอีกคนนะ ที่เล่นการเมืองแล้วเนี่ยโอ้โห พุ่งเลยอ่ะคือ
ครับ
เพราะตอนอาจารย์แหม่มนี่เคยอยู่นิด้า ออกจากนิด้าเนี่ยเพราะว่าสามกุมารไปชักชวน
อืมครับ
แล้วก็มาอยู่พลังประชารัฐยุคแรกเลยนะครับปีหกสอง ตอนนั้นนี่บัญชีรายชื่อเนี่ยต่ำสิบ เลือกเข้ามาก็ติดเข้ามานะครับและความที่ทำงานใกล้ชิดกับลุงป้อมในช่วงแรกอาจารย์แหม่มเป็นรัฐมนตรีเลยนะ
ครับ
ครั้งแรกเลยนะครับเล่นการเมืองเป็นรัฐมนตรีเลย แล้วก็เกิดเหตุการณ์ทางการเมืองที่เหมือนวิกฤตทางการเมืองของอาจารย์แหม่มนะครับ คือไปแท็กทีมกับผู้กองธรรมนัส เป็นปาต้องโกเลยครับสนิทสนมกัน แล้วผู้กองธรรมนัสเนี่ยไปเคลื่อนไหวล้มลุงตู่นะครับ เดือนกันยาปีหกสี่ตอนนั้นก็เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจลุงตู่ก็ได้คะแนนไว้วางใจกับไม่ไว้วางใจเนี่ยคือ เอ่อเสียหายนะครับภาพลักษณ์นายกมันต้องได้คะแนนไว้วางใจมากไม่ไว้วางใจได้น้อยนี่กลับตาลปัตรก็เพราะว่ามีข่าวว่าผู้กองธรรมนัสเนี่ยไปเคลื่อนไหวที่จะเล่นงานลุงตู่ซึ่งผู้กองธรรมนัสเขาออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้ร่วมด้วยถ้าร่วมด้วยเนี่ยลุงตู่กระเด็นแล้วในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยก็เป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองหลังจากอภิปรายไม่ไว้วางใจเดือนกันยาหกสี่ไปเนี่ยครับหลังจากนั้นสัปดาห์เดียว ปลดทั้งผู้กองธรรมนัสแล้วก็ปลดทั้งอาจารย์แหม่มสองคนนี้ก็ยังไปด้วยกันนะครับ แล้วมาถึงจุดที่ใครจะไปนึกครับผู้กองธรรมนัสเนี่ยแตกหักกับลุงป้อม หลังจากที่จะมีการ ตั้งครม.นะครับในช่วงที่หลังการ ที่ทาง คุณเศรษฐานะครับหลุดจากนายกเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคม ตอนนั้นก็แบบโอ้โหนัวเนียเลยครับทะเลาะกัน อาจารย์แหม่มกับผู้กองธรรมนัสก็ออกมาอยู่พรรคเศรษฐกิจ แล้วการช่วงช่วงนั้นนะครับก็ดันอาจารย์แหม่มเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคจนถึงวันนี้ ผู้กองธรรมนัสก็เป็นประธานที่ปรึกษาพรรคนะครับแล้วอาจารย์แหม่มนี่เส้นทางทางการเมืองเนี่ยถือว่า ต้องบอกว่าโชคดีมากๆครับวันนี้เนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคแล้ว รัฐบาลใหม่ก็เชื่อว่าน่าจะมีกล้าธรรมอยู่ในนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของนักการเมืองสองคนที่ ไปด้วยกันนะครับทางการเมืองแล้วก็มาเป็นกำลังสำคัญในส่วนของพรรคกล้าธรรมอีกท่านหนึ่งวันนี้ที่ออกมา ให้สัมภาษณ์สื่อเช่นกันนะครับเห็นนักการเมืองรุ่นใหม่เนี่ยคือ ดูแล้วคือเวลาเจอสื่อเนี่ยเขาตอบหมดนะบางทีเดินออกกลับไปแล้วนักข่าวถามอีกก็เดินกลับมาอีกมันก็เลยทำให้มีความชัดเจนนะครับในการชี้แจงคุณชัยชนกชิดชอบนะครับเลขาธิการพรรค ภูมิใจไทยครับ แล้วก็เป็นเบอร์สองของพรรคนะครับก็ชี้แจงรายวันก่อนหน้านี้ก็ปัดข่าวนะครับที่บอกว่าการกล้าธรรมออกไปไม่เป็นความจริงคือคุณชัยชนกก็ยืนยันครับว่าการพูดคุยที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้สรุปได้ข้อยุติอะไรเลยนะครับว่าจะมีพรรคร่วมรัฐบาลกี่พรรคโควต้ารัฐมนตรีเป็นอะไรอย่างไร แล้วพูดไปในทิศทางเดียวกันครับต้องรอคำชี้แจงอย่างเป็นทางการของกกต.ก่อนครับฟังเสียงคุณชัยชนกชิดชอบครับ
ครับ มีการโทรมาครับ แล้วก็คุยกันสั้นๆ แต่ท้ายที่สุดก็บอกว่าอยากให้ทางหัวหน้าพรรคพูดคุยกัน แล้วก็เดี๋ยว เอิ่ม ค่อยมาคุยกันอย่างเป็นทางการครับ
หลักการของเขาคือสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยใช่ไหมคะ
เบื้องต้นที่พูดนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้าย เอิ่ม จะเป็นยังไงอย่างเป็นทางการ รอให้เข้ามาที่พรรค แล้วก็รอให้ท่านธรรมนัสพูดคุยกับท่านหัวหน้า แล้วก็ให้เข้ามาที่พรรค แล้วเดี๋ยวแถลงเป็นทางการดีกว่าครับ
พี่นกก็แล้วคุณไผ่ก็พูดจริงๆว่าไม่มีเงื่อนไขได้เลยนี่เขาได้พูดกับ
อันนั้นคือสิ่งที่พูด
คุณชัยนก
พูดกับผมตอนพูดคุยกัน แต่ว่าเดี๋ยวรออย่างเป็นทางการดีกว่าครับ นะครับยังไง
พี่พี่นกก็เรื่องเรื่องตำแหน่งภายในพรรคในของสีน้ำเงินมีคุยว่าเพราะเห็นมีชื่อคุณชัยนกไปนั่งมทหนึ่งอย่างเงี้ยมีมี
ไม่ครับ เพราะว่ายังไงตอนนี้ต้อง ต้องยืนยันอย่างนี้ก่อนครับว่า ตราบใดที่ผลการเลือกตั้งยังไม่ถูก confirm นะครับ เราไม่มีการยืนยัน confirm ตำแหน่งอะไรใดๆทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเราต้องรอ วันนี้ก็ขอให้รอติดตามชมการแถลงอย่างเป็นทางการดีกว่าครับ
ค่ะเอ่อตอนตอนกล้าธรรมนี่ที่บอกว่าจะคุยกันนี่วันไหนคะหรือว่ายัง
ก็รอ รอท่านธรรมนัสคุยกับท่านนายกครับ ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
คำถามไม่จบไม่เดินหนีนะ
แต่ผมแล้วพี่เป๊ปซี่เมื่อกี้คำว่ารออย่างเป็นทางการ ผมติ๊กเหมือนแบบว่าลงคะแนนบนบอร์ดเลย หนึ่งสองห้าครั้ง ติ๊กขาดพวกนี้มันตัววงกลมด้วยไหมเนี่ยฮะใช่ไหมรออย่างเป็นทางการรออย่างเป็นทางการรอรอนะครับอะไรทั้งหลายเนี่ยผมติ๊กได้ห้าครั้ง
ก็นักข่าวก็นักข่าวมันถามย้ำไงเขาก็ต้องตอบอย่างนี้
ห้าครั้งใน ในประมาณนาทีกว่าๆใช่ไหม
<laughs> ใช่
นาทีกว่าๆนะ
คือประเด็นไม่ได้มีอะไรมากอ่ะก็คือรอ
เออ เดี๋ยวพี่เจพี่เจไปทำกราฟิกติ๊กให้หน่อยนะเออ
ก็รอกกต.ว่าจะ
ติ๊กหนึ่งติ๊กสองนะเออ
เคาะอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าคุณกระแสข่าวเนี่ยตัวแสบไง
ฮะ
ตั้งเยอะแยะวิเคราะห์วิเคราะห์ไปอะไรเงี้ยครับก็นี่ไปทิศทางเดียวกันหมดนะครับ